ผมชื่อนายข้าดินศรีเชียงสาครับเป็น ชาวชุมชนราชธานีอโศกครับ ก็ประจำอยู่ที่สวน เพื่อฟ้าดินครับ สวนเพื่อฟ้าดินตั้งอยู่ที่ ราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับสวนแห่งนี้ครับมีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดไร่สามงานครับตั้งแต่ก่อนครับพื้นที่แห่งนี้เป็นแปลงนา มีการทำนาปลังหลังจากทำนาปลังเสร็จแล้วปีหกสิบพวกเราก็ มีมติร่วมกันว่าจะทำเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ ก็เลยเริ่มตั้งแต่ปีหกสิบมาครับในปีหกสิบเราตั้งใจว่าจะปลูกกระหล่ำสัก หนึ่งหมื่น ต้นแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากว่าดินมันเป็นดินเหนียวดินมีสถานะเป็นกรดก่อนที่จะปลูกพืชเราไม่มีการเตรียมดิน การเตรียมดินนี่เป็นการสร้างแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุต่างๆให้เป็นประโยชน์กับดินโดยตรงถ้าหากว่าดินดี ก็จะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุต่างๆ ถ้าดินมีแร่ธาตุต่างๆครบบริบูรณ์เสร็จแล้วเวลาเราปลูกพืชผักลงไปพืชผักก็อุดมสมบูรณ์ เหมือนกับสโลกธรรมที่ว่าสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ดินดีมีชีวิต ถ้าเราสร้างดินดีให้มีชีวิตผลผลิตก็จะพึ่งพาตนเองได้ พอเรารู้ข้อผิดพลาดแล้วเราก็เอาจุดตรงนั้นแหละครับมาพัฒนาครับปีหกหนึ่งเราก็มาปรับปรุงใหม่ครับเราก็เริ่มทำการเตรียมดินครับโดยการไปเอาดินร่วนหรือว่า ดินที่มีอินทรีย์วัตถุเอามา คุมแปลงครับคุมหน้าดินเลยครับ หลังจากคุมหน้าดินเสร็จแล้วเราก็เอาพวกหญ้า พวกวัชพืชต่างๆคุมแปลงทั้งทั้งหมดเลยโดยใช้ทฤษฎีของการที่เราไม่ต้องไปขุดไปไถเสร็จแล้วก็เอากากน้ำตาลจุลินทรีย์ผสมน้ำแล้วก็ฉีดหมักตรงตรงนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีเขาเรียกว่าการหมักดินครับ ปรับดินนิดหนึ่งปรับปรับปรับดินเพื่อให้ดินมันมีความสม่ำเสมอกัน ถ้าเป็นวัชพืชเช่นอย่างหญ้านี่ เราต้องตากแดดให้แห้งก่อน หมักเอาไว้ประมาณสักเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ดวัน เจ็ดวันถ้าถึงเจ็ดวันเสร็จแล้วเราก็แหวกออกครับแหวกออกปลูกเลยต่อต่อไปประมาณสักสิบหรือว่าสามสิบวันพวกอินทรีย์วัตถุมันก็จะเน่ามันก็จะทำให้ดินร่วนซุยโดยปริยาย ทำอย่างไร เราจึงจะลดกิเลสได้ ลดกิเลสลงไปให้เยอะๆเสร็จแล้วก็สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ได้มากๆตรงนี้คือปีใหม่ที่พ่อตั้งใจเอาไว้นะในช่วงปลายปีหกสี่นี่ก็ตั้งใจบอกว่าอยากจะพยายามจะให้ตัวเองเนี่ยครับทำยังไงจึงจะสามารถ พึ่งตัวเองจนเป็นที่พึ่งของชุมชนสังคมและประเทศชาติในโอกาสต่อไปครับผมครับ